ค่ะวันนี้เรามาผัดผักรวมนะคะ มีคะน้าดอกกระหล่ำนะคะผักกาดขาวนะคะ เครื่องปรุงรสเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกระเทียมพริกนะคะ กระเทียมพริกนะคะ ซอสนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำปลาหยอดไปนิดนึงน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เราก็ทำไปเรียบร้อย เพื่อที่เราจะเทลงกระทะเลยได้เลยไม่ต้องมีหลายอย่างนะคะ รวมไปอันเดียวกันนะ เราจะผัดด้วยเนื้อไก่สดนะคะ เราเอาไก่ไปรวมไว้ก่อนให้ร้อนๆสุกปุ๊บเราก็เลยจะเอานี่ใส่ให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ นี่ค่ะที่เห็นนะคะ ผักคะน้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำการผัดได้เลยนะคะ เพราะเราจะปรุงรสไปเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในนี้นะคะ ไม่ต้องให้ยุ่งยากนะคะ เราใส่ไปทีเดียวเลยนะ เราจะใส่แบบเนี้ย ถ้าผัดแบบนี้นะคะ มันจะกินแบบอร่อยมากนะคะ ไม่ต้องไปใส่ทีละอย่างทีละอย่างนะคะ เรารวมใส่ไปทีเดียวในนี้เลยนะคะ ในหม้อนี้เลยนะคะ หลังเราต้องรวนไก่ก่อนนะคะ เสร็จรวนไก่เสร็จถึงจะใส่ผักนี่นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เราผัดแล้วนะคะ ค่ะไปทำกันได้เอาของลงกระทะได้เลยนะจ๊ะไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะ เราผัดลงในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ผัดนะคะ ตอนนี้กำลังผัดอยู่จ้า เรามี3ผักนะคะ รวมกันนะคะ ผัดลงไปเลย ผัดร้อนๆกินร้อนๆอร่อยนะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกหน่อยนะจ๊ะ ค่ะแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตัก เสิร์ฟเลยนะคะ ใส่จานใหญ่ มีเนื้อไก่ด้วยนะคะ มีผัก เราจะใส่เนื้อไก่ มีผักกาดขาวคะน้า ดอกกระหล่ำนะคะ ผัดกินง่ายๆนะคะ ช่วง จะไปทำงานหรือช่วงเย็นอยากจะกินร้อนๆเราก็ผัดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เราก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักรวมคะน้าดอกกระหล่ำนะคะ ผักกาดขาวนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ นี่นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า